3 2มี โอ้ยกันดีครับ <laughs> ทีมงานมาทำอะไรกันเนี่ย
ว่าหันเห็นว่าที่นั่นน่ะมาถามกูมานั่นน่ะ แต่ผมเพื่อใส่ว่าพย มาว่า
ไข่บั้งไฟใส่ทอง
ไป
เอา ไข่บั้งไฟ ค่ายบั้งไฟใส่ทองครับผม ตอนนี้น้ำมัน สองบังครับ
ไปอีกไปอีก ไป เอาไว้
มา ก่อน
บ้านไหน
ทางอื่นครับผม
บ้านใส่เลยคนมักหัวมาใส่เลย โอ้ย บ้านใส่
เรื่องมาอีกก็ได้
เลี้ยงเลี้ยง
ลมขาของ
ขานั่นขานั่น
ไปแล้วไปแล้ว เลี้ยงไปหยัง
สองบ้านอยู่รอบก่อน
แค่เจ้าภาพเนาะ นี่ครับ
นี่แม่นบ่
นี่บ่ จักเคยบ่
ค่ายอะไรครับ
ใส่ทอง
ใส่ทอง
นะครับผมมาก่อนเลยสองบังครับ
เบิกฟ้าเนาะ สองบัง เจ้าภาพเจ้าภาพ7-8 บัง
รุ่นเดียวกันเลย
นี่
เรียนนี่นะรุ่นนี้
รุ่น
นี่สามบังบ่เนี่ย
นี่ บอกว่าแสนบ่
นี่แสนบ่เนี่ย
แสน
ได้แล้วครับ
หมูใหญ่นี่แสน10อยู่ดอก
ที่
ค่อยลาดบังนึง
โอ้มีลาดอีก
อันนี้ก็ไข่ไส้ทองนะครับผม ไข่ไส้ทอง นะครับ นะครับผมมาฮอดแล้วสองบังนะครับ ผมเสาร์นี่นะครับ บ้านน้องแรงนะครับเมื่อนี้ครับ บ้านน้องแรงบ้านน้องแรง ไข่ไส้ทองครับ อันนี้ก็ที่ล่อเบิ่งบั้งไฟแต่ละค่ายมาเนาะครับผม ตอนเช้าๆตอนนี้ก็กำลังทยอยมา กับแต่ละค่าย ค่ายนี้ก็เป็นของค่ายอันไส้ทองนะครับ เจ้าภาพมาแล้วนะครับผม
แต่ว่าบางเขาไม่คิดบางไหนเนาะ
บังไหน
นี่ครับ
มัน บ่ได้บ่จำบ่จ๋าดอกเบี้ยเขาแล้วครับ
อย่างก็เลยตี
นี่เห็นบ่ครับสภาพ
แม่นแล้ว
โอ้เจ้าภาพนี่ครับเจ้าภาพ
เรียกเอาเลยเอาสอมาเขียนไว้เลย
นะครับ
นี่นะ
ให้เดี๋ยวยังปูให้ไป
เจ้าภาพมื้อนี้นะครับ
เออบอกเพื่อนอะไร
เอาสอเขียนซื้อไว้เลย
บังนี่แหละ นะครับ
เจ้าภาพ
อันนี้ของคน
ค่ายไส้ทองนะครับผม
เบียร์
เอาเบียร์ครับเนี่ย
นี่นะครับผมเจ้าภาพขุนเดชนะครับผมซื้อบังเพิ่นนะ โอ้ยนี่ครับ เอา เจ้าภาพปีนี้นะ เห็นว่าเป็นเจ้าภาพ งานบั้งไฟแสนนะครับ
กรรมการกรรมการ เย็นใช่ไหม
นี่บั้งไฟล้านนะครับ ผมจะได้เอาบั้งไฟล้าน ลงจาก ไอ้รถนะครับผม
ไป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 
ใครได้ยินเลยพวกใครได้ยินนะ
บั้งไฟก็มาบ่ทันหมดเนาะครับ10กว่าบั้งนะครับผม บั้งไฟน้อยอีกก็อีกต่างหากนะครับ
หนองแล้งครับณสถานที่แห่งนี้ครับ เมื่อนี้มานำกันหาตากล้องนะครับ สบายใจได้นะครับ อีกชุดหนึ่งครับชุดน้อยนะครับ ให้ลงทำการอยู่ที่บ้านกันพร้อมมาลงทะเบียนขึ้นสู่ฐานได้เลยนะครับเด้อช่วงที่บั้งไฟใหญ่กำลังแต่งตัวนะครับ ขอทางบั้งไฟได้ครับเด้อทางข้างๆย่ำปูเฮานี่ นะครับขอทางบั้งไฟนะครับเด้อมึงหาบั้งไฟเนี่ยไม่ได้จังหวัดเพิ่นเลี้ยวนะครับมันไปขูดเอากระจกรถเพิ่นก็เลี้ยวเลยเด้
มาอีกแล้วนะครับผม ค่าย ข้าวโพดสด
แรกนะครับเป็นขนาดบั้งไฟหมื่นเต็มนะครับขนาดหนาสาม
ไป
จากบังละ2,000พอดีนะครับ
ย่างเอาบ่
เอาทุกบัง ไฟมาบ่ไฟไฟมา
ฮะ
นี่นะครับนี่คือทีมงานคอมเมนต์ซอยสองนะครับเป็นบั้งไฟขนาดเล็ก นะครับโอ้คนนี้เด้อหนาสามคนเด้อ ไฟหมื่นเลยนะ ไฟหมื่นนะครับ ไฟหมื่นนะครับ